เชฟมาอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยยี่สิบปี
ของดีแบบในหลืบในซอยอ่ะเออ
ของดีลึกลับลึกลับ ลึกลับมากๆมันจริงใจจริงจังมันดูแบบเขาไปอยู่ที่นั่นมาจริงๆมันมีกรรมวิธีและขั้นตอนที่แบบเขาทำอ่ะ
อืม น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมน้ำจิ้มมันแบบเปรี้ยวๆแบบอร่อยอร่อยอ่ะ
อันนี้ไม่ให้เนาะ
แต่หนูยังไม่ให้อันนี้หนูพูดตรงนะมันมันฉีกไปนิดนึงอ่ะ
อืม
อืม
ใช่เลย
รายการนี้เป็นความสามารถของลิ้นพวกเราสองคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม
อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย อยู่ที่ไหนจะตามไปชิมจะแค่ไหนจะตามไปลองไกลแค่ไหนเราก็จะไป ต้องไปชิมให้รู้อร่อยเด็ดเข็ดดอย เด็ดเข็ดดอย
สวัสดีครับอร่อยเด็ดเข็ดดอยวันนี้นะฮะเราพาคุณมาที่วัดกำแพงนั่นเองนะฮะเราจะมาทดสอบดูครับว่า
สวัสดีค่ะ ว่า
อาหารที่ญาติโยมเนี่ย เขาได้ ใส่บาตรมาเนี่ยจะเด็ดหรือจะดอยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ เราแค่มาจอดรถ
อ๋อ
เราจะไปอร่อยเด็ดเข็ดดอยร้านที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้
ที่วัดกำแพง
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ชื่อร้านอะไรนะ
เออ ลุงเคนคุณเคนเนี่ยคือหรือว่าลุงเคนเนี่ยเขาเป็นเชฟมาอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยยี่สิบปีเขาบอกว่าถ้าจะมาร้านนี้เนี่ยคือจอดรถที่วัดกำแพงแล้วก็เดินเข้ามานะก็
อืม เออ เออ
ถามถามหลวงพี่ได้ตะกี้เราก็ถามหลวงพี่ว่าเออไปร้านลุงเคนคือตรงไหน
เออ เออ
คนแถวนี้คือรู้จักหมด
หลวงพี่ เฮียเฮีย
อ๋อตกตกใจตกใจ มันเหมือนมีอะไร
ฉันฉันไม่ได้ทำอะไรเด็ดเข็ดดอยหรือยังไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เดินเราต้องเดินมาตรงที่ทำการแล้วเราจะ
โอ้
เจอหมาตัวใหญ่มากๆนะฮะ
เจอมา นั่น
ไม่เป็นไรฮัลโหลเราไม่ต้องกลัวเพราะกล้องอ่ะมันอยู่ข้างหน้าเราเราเดินไปอ่ะช่าง
มึงเดินไปดิ
ช่างภาพเราต้องถอยหลังช่างภาพคุณก็ถอยไปสิแล้วผมก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆเออ
เดินไปดิเออ เออ เดินไป เออ กว่าจะได้ไปกินร้านลุงเคนบอกเลยว่า
อ่า อันนี้ไง อ่า
ของดีแบบในหลืบในซอยอ่ะ
ของดีลึกลับลึกลับ
เออ
ลึกลับมากๆนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเออว่าร้านลุงเคนเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะบรรยากาศที่เดินมาเนี่ยก็เออ
ไม่ไม่มีความบรรยากาศร้านอาหารญี่ปุ่น บอกเลย
นี่ทำไมจะไม่ญี่ปุ่น
บอก เลยอะไรนี่อะไร
ไม่เห็นหรอไม้ไผ่นี่ไม้ไผ่ ไม้ไผ่
อันนี้คือส
อุ้ย
วิเฮีย ไปเถอะ
ลุงเคน คือเอาจริงๆ คุณลุงเคนควรที่จะมีป้ายลูกศรอะไรนิดนึงนะ อ่าเราก็จะได้บรรยากาศก่อน feeling เหมือนเหมือนจะมีป้าย
ข้างหน้า ข้างหน้ามีป้ายแล้วแหละ
โอ้ย มีความหวังโอ้ย
ป้ายไฟเขียนว่า
ลุงเคน
ลุงเคน ร้านลุงเคนเนี่ยนะ ที่แบบว่าอยู่ในหลืบขนาดนี้ลำบากแค่ไหน แล้วมันยังอร่อยหรือเปล่า นึกออกไหมนึกออกไหมบางทีเขาบอกว่าของอร่อยอยู่ท้ายซอยมันก็จะขายได้ไง
ใช่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ยังไม่ถึงท้ายซอยนะถ้าท้ายซอยเนี่ยไม่ไปแล้วนะบอกเลย
แต่บางทีเนี่ยของอร่อย แต่บางทีเนี่ยร้านที่อยู่แบบลึกลับมากๆมันอาจจะไม่ได้เด็ดก็ได้นะ
อ้าวก็เป็นไปได้
เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าลุงเคนนั้นจะเด็ด
หรือจะดอยไป
ลุงเคนสวัสดีค่ะ
อุ้ยสวัสดีครับลุงเคนครับ
อ้าว
นี่ลุงเคนใช่ไหมครับ
นี่ดารานี่
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่น ที่จองมาพวกดาราเลย
แม่จ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ รายการเราอย่างนี้แหละครับมาแล้วไม่บอกว่าเราเป็นใครครับผม
เออ
อ้าว
ไม่รู้แหละวันนี้ผมมาอร่อยเด็ดเข็ดด๋อยรายการของเราเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างครับผมมันเด็ด
หรือว่ามันดอย
อ่าลุงบอกทำไมไม่โทรมาบอกก่อน
ไม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราโทรมาบอกก่อนเดี๋ยวลุงก็จะเตรียมตัวเป็นพิเศษไง
เตรียมเป็นพิเศษเราต้องมาแบบ
เวลาลูกค้าคนอื่นมาเขาก็ไม่ได้บอกลุงเหมือนกัน
ใช่
เดี๋ยวเราไปนั่ง
อ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งดูเมนูว่าลุงเคนมีอะไรอ่ะลุงเคนครับขออนุญาตเดี๋ยวนั่งโอ้สักเยอะเลยนะฮะลุงเคน
วันนี้มานั่งอะไร
พอๆกัน
วันนี้
ไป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 นั่ง
เนื้อกระเด้าลิ้นหนึ่ง
แล้วก็แกงกะหรี่ใช่ไหมจ๊ะที่ต้องกิน
เอาอบชีสหรือเอาไข่คน
เอาอันไหนแนะนำอันไหนคะ
แนะนำดีอันไหนแนะนำครับ
ส่วนมากเขากินไข่คนกันนะ
อา
อ่ะเอาไข่ค่นนั่นแหละ
นี่แต่ที่เขาว่าเด็ดๆนะคือนี่
อะไรอ่ะ
สเต็กเนื้อนอกมีเดียมแร
เนื้ออันนี้
อร่อยใช่ไหมจ๊ะอ่าเอา
อร่อยไหมครับอ่า
มีสันแหละ
อันนี้
เหนียวไหมครับเหนียวไหม
ไม่เหนียว
ไม่เหนียวเออ
เอ้ยเดี๋ยวผมจะดู
มีอะไรที่อยากให้กินอีกไหมจ๊ะสักอย่างหนึ่ง
สเต็กสเต็กแล้ว
ไปแล้ว
มีสเต็ก
โอเค
ผักขมมาไหม หรือไม่เอาผักขมอบชีสที่ผักขมที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะ
อะไรนะคะ
เหรอ
ทำไมอะคะ
อ่าไม่รู้เดี๋ยวลองกิน
ของคนละที่กัน
อ้าว
คนละที่
อ้าวโอเค
อ่ะมา
นั้นก็ลองดูครับ
ได้เลยจ้ะ
เอ๊ะ น้องนี่ดูในทีวีดูรู้สึกอ้วนนะตัวจริงไม่อ้วนนะ
คนไหนคะ คนหญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
ตัวจริงสวยใช่ไหมล่ะ
เออสวยนะแม่
หนูได้ยินบ่อยมากเลยหนูสวยหนูสวยใช่ไหมคะลุง
เอออย่างนั้นก็ไม่พูดแล้ว
เห็นไหมไป
อ่ะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าห้าเมนูที่เราสั่งไปครัวลุงเคนจะเด็ด
หรือจะดอย เอาละฮะอาหารของพวกเรามากันแล้วนะ
บอกเลยว่าน่ากินมากอุ้ย <laughs> ใช้เวลาทำเนี่ยถ้าถามว่าเร็วไหมก็คงไม่ได้เร็วมากแต่ถามว่าช้าไหมมันไม่ได้ช้านะเพราะว่าแม่ป้ากับคุณลุงอะทำกันเองไงเขาแบ่งครัวกัน
อืม แต่บอกได้เลยนะตะกี้เนี่ยไปยืนดูเขาทำอ่ะมันดูแบบ พี่แบบมันมันไม่ใช่พี่
ออเทนติกนะมันดูแบบ
มัน มันจริงใจจริงจังมันดูแบบเขาไปอยู่ที่นั่นมาจริงๆมันมีกรรมวิธีและขั้นตอนที่แบบเขาทำอ่ะ
อืม
อย่างแกงกะหรี่เนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันเป็นหม้อหรือเป็นอะไรอันนี้เขาทำแบบจานต่อจานเลยนะ
คือเราอาจจะเคยเห็นคนทำแกงกะหรี่ใช่ไหมแล้วมันมาเป็นก้อนผงกะหรี่ที่มันปรุงมาแล้ว
อ่า ขายแบบสำเร็จรูป
แต่อันนี้คือมาเป็นผงที่ต้องมาปรุงรสเอง
เขา แล้วเขามาทำเองหมดเลยอันแสดงว่าเราเอานี้ก่อนใช่ไหมข้าวแกงกะหรี่หมูทอดไข่คนร้อยสี่สิบห้าบาทนะบางที่มันจะข้นมากๆอันนี้ไม่ได้ข้นมากขนาดนั้นแต่กลิ่นแกงกะหรี่นี่คือแบบ
อืมอืม เอามีดออก
อือหือเตะเตะจมูกมากนะกลิ่นนะโห
เป็นไงกลิ่นดีไหม
กลิ่นดี
ชิมก่อนนะ
อ่ะเลย เงียบเงียบเงียบ เงียบนะครับ
รสชาติผงกะหรี่
อืม
รสชาติผงกะหรี่เหมือนเหมือน adapt ระหว่างผงกะหรี่ญี่ปุ่นกับจีนไหม ออกออกเหมือนผงกะหรี่ จีน
ก็ไม่นะ
อร่อยไหมอร่อย
อร่อย
แต่อยากให้มันเข้มข้นกว่านี้ไหม
อุ้ยเข้มข้นแล้วนะ
หรอ
เข้มข้นแล้วพี่กายว่ามันมัน
อร่อยอุ้ยหมูมาแล้ว
พี่กายรู้ว่ามันขาดอะไร
ขาดอะไร
ขาดเหมือนน้ำผึ้งอ่ะ
อ่าขาดหวาน
เออขอขออีกน้อง ยิ่งกินเราจะยิ่งรู้
อร่อยส่วนตัวหนูหนูรู้สึกว่ามันคือความก้ำกึ่ง ของแกงกะหรี่ญี่ปุ่นกับแกงกะหรี่จีน
มันก็มีความแบบอย่างนั้น
อืมแต่ปกติแกงกะหรี่ญี่ปุ่นไปเลยนะมันจะไม่ไม่ไม่ได้มีความรู้สึกของแบบเหมือนปูผัดผงกะหรี่อ่ะมันคือคนละผงกะหรี่แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยถ้าพูดว่านี่คือข้าวแกงกะหรี่หมูทอด
อร่อย อืม
ไข่คน
อืม
ฮิตเพดานเลยมันคือแบบใช่
อืม
แต่ถ้าพูดว่าข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะมัน
อืม
มันจะมันจะ เอ๊ะนึกออกไหม
อืม
แต่ถ้าพูดแต่ถ้าถามถึงรสชาติมันใช่เลยแต่มันคงไม่ใช่รสชาติข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นที่เรากินข้างนอกนะบอกเลยว่ามันคงเป็นความพิเศษรสชาติเฉพาะของที่นี่อ่ะ
เออถามว่าแปลกไหมแปลก
แปลก
แต่ถามว่าแปลกจนแบบเฮ้ยไม่
ไม่
เพราะฉะนั้นสำหรับจานนี้ ราคานี้
โอเคนะ
สำหรับพี่กายนะ
หมูไม่ได้ให้น้อยเลยอะป้ากับลุงไม่ให้น้อยเลย
หมูเยอะเลยนะ ราคานี้คุณภาพแบบนี้รสชาติแบบนี้
รสชาติแบบนี้
อืม
หนึ่งสองสาม
เด็ด เอามาเราต่อที่สเต็กเลยดีกว่าก่อนที่สเต็กเราเนี่ยจะเหี่ยวนะ
อันนี้คือสเต็กเนื้อใช่ไหม
เนื้อออสเตรเลียที่นี่เนี่ยเขาคิดแบบตามน้ำหนักเนื้อนะซึ่งจานนี้มีราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาท
อืม เก้าสิบบาทถูกไหมไม่ได้ถูกแต่ต้องดูที่คุณภาพเนื้อว่าคุ้มค่าไหมก่อนแต่ถ้าเนื้อไม่ดีคือแพงเอางี้อ่ะ
คือมัน เออ อ่าแต่มันก็ไม่ใช่ร้านสเต็กแบบอย่างนั้นไงนึกออกไหม
แต่ลุงบอกว่าอร่อยไง
เออก็ต้องลองดูไง
เนื้อนะเธอกินก่อนเลย
อืม
นิ่งไงนิ่ง
อืมไม่นิ่ง ยิ่งเคี้ยวยิ่งอร่อยเนื้อดี
อืม น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมน้ำจิ้มมันแบบเปรี้ยวๆแบบอร่อยอร่อยอ่ะ
ไม่รู้แล้ว เหมือนน้ำจิ้มบาร์บีคิวผสม เอ วัน อ่ะ
อร่อยแม่ เอาดีๆป่ะน้ำจิ้มน้ำจิ้มซอสลุงคือแปลก
แต่อร่อยนะ
แปลกแต่แบบดีอ่ะ
ตอนแรกนึกว่ามันเป็นเหมือนเกรวี่
อะไรวะ อ่า
หรือว่าเหมือนเหมือนเหมือนซอสพริกไทยดำอ่ะตอนแรกนึกว่ามันเป็นเหมือนซอสพริกไทยดำ
อืม อืม
แต่พอกินเข้าไปแล้วมันมันมันมีความเปรี้ยวเข้ามาหน่อยนึงแล้วที่สำคัญเลยคือเนื้อบางจริงนะแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกเป็นแบบสเต็กที่ขายกันข้างทางอ่ะ
อืม
ไม่ใช่แบบนั้นเลย
มันไม่ใช่เพราะว่ารสชาติของซอสแต่ถ้าเกิดคนไม่ชอบกินเปรี้ยวหรือไม่ชอบความน้ำส้มสายชูหรือกลิ่นแบบเปรี้ยวนำนะอาจจะไม่ชอบเพราะอันเนี้ยคือเปรี้ยวนำแต่กินแล้วมันไม่เลี่ยน
อุ้ยอร่อย
สำหรับหนูนะ
เออสำหรับพี่กายก็อร่อย
กินแล้วมันไม่เลี่ยนอ่ะ
นี่ถ้าจะติอย่างเดียวนะ
คือ
คือเนื้อต้องหนา
เนื้อให้หนากว่านี้นะ
อันเนี้ยเนื้อมันบางพอเนื้อมันบางเสร็จปุ๊บอะ
อ๋อมันยังไม่ฉ่ำโบ๊ะใช่ไหม
มันไม่ฉ่ำมันไม่ฉ่ำแต่ถ้ามันหนากว่านี้เขาก็ต้องขายเป็นพันไงแต่ด้วยราคามันสองร้อยเก้าสิบบาทอะแล้วมันได้เนื้อคุณภาพแบบเนี้ย
ดี
อันนี้อร่อยอ่ะ
ลุงลุงคิดน้ำจิ้มเองคือ
เออน้ำจิ้มนี้ดีมากอะ
ได้ หนึ่งสองสามเด็ด
เด็ด เพราะมันมา
นี่คือเรามาร้านอาหารญี่ปุ่นหรือร้านอาหารอะไรเนี่ยคืองงไปหมดแล้วเนี่ย
ผักขมอบชีสจริงๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยอันเนี้ยขายดีมากนะเออแต่ลุงเขาบอกว่าผักขมอบชีสที่นี่ไม่เหมือนกับที่อื่นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันไม่เหมือนกันผักขมอบชีสมันก็ สั่งที่ไหนมันก็เหมือนเหมือน
อ๋อมันแค่คนละที่ลุงบอก
อ๋อ
อ่ะนี่ให้ดู
อ๋อ
เออ
คือปกติแล้วอะผักขมอบชีสอะข้างในมันจะเป็นครีมใช่ป่ะแต่อันเนี้ยมันเป็นครีมแล้วมันเป็นมันหนาๆเว้ย
อืม อะไรอ่ะ
มันเป็นแบบเป็นเหมือน paste แต่เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
ไม่รู้อะ
paste อะ เหมือน หนาๆอะ มันมีแฮมอยู่ข้างในนะ
อันนี้ก็แปลก
หืม แปลก
เป็นแปลกเป็นแปลกที่
แปลกแต่อร่อยว่ะ
เออก็ยังพูด
ปกติแบบในหัวคือคิดถึงผักขมอบชีสอะ
ผักขมอบชีสแต่เวลากินเข้าไปมัน
มันไม่เหมือนผักขมอบชีสที่เราเคยกินอะเหมือนเขา ใส่ครีมอะ
ข้างในเลยเนื้อเนื้อสัมผัสไม่ได้เป็นเนื้อสัมผัสของแบบกินเหมือนผักขมที่เป็นเส้นเนื้อสัมผัสเหมือนกินเหมือนกินมูส
แบบเหมือนอารมณ์มันบดอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบ มันเด้งเด้งมูสมูสเหมือนตีตีฟองตีตีขึ้นมาให้มันเหมือนแบบนุ่มๆฟูฟูอ่ะคือแบบอ่ะดูนะดู
เนี่ย ฟูฟูอ่ะ อันนี้อันนี้มีอยู่สองอย่างนะกินแล้วชอบเลยกับกินแล้วไม่ชอบ
อืมแปลกแต่อร่อยชอบ
อืมพี่ไก่ก็ชอบ จริงๆตอนแรกไม่ไม่อยากให้มันเหมือนลุงจ้างมายังไงไม่รู้อะ
ลุงนะ ลุง เนี่ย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 อีกนิดนึงเขาจะหาว่า
เข้ามาลุงยังไม่รู้เลยลุงตกใจ
<laughs> เหมือนลุงจ้างมาลุงก็ acting เก่งเลยนะเดี๋ยวคนก็คอมเมนต์ลุง acting เก่งแล้วทำเป็นเหมือนไม่รู้จ้างเข้ามาหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ไม่ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ก็คือจะบอกว่าไม่ได้ไงแต่อันนี้มันได้มันแปลกแต่มันดีนะเอ้ยหนึ่งสองสามเด็ด
แต่นี่มันได้นะ เออ เด็ด ต่อมานะจานนี้ของเราก็คือกุ้ง เขาเรียกว่าอะไรกุ้ง
กุ้งทอด
กุ้งทอดเหมือนกุ้งคัตสึด้งป่ะ
เหมือนคัตสึด้งแต่คัตสึด้งคือหมู
อืมแต่อันนี้คือกุ้งซุด้ง
เออไม่รู้เรียกว่าอะไร
ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่กุ้งหน้า
เออ หน้าไข่ไข่
คือเอาเป็นว่าคัตสึด้งแบบกุ้งอ่ะ อืมกุ้งชุบแป้งทอดแล้วก็เป็นไข่อ่ะ
ทอดไข่เออราดไข่หน้าไข่เออ
เออ อันนี้จานเท่าไหร่
จานนี้เท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทอ่ะ
เออก็แพงไหมกุ้งสี่ตัวก็ไม่ได้แพงไม่ได้ถูก
นี่นี่นี่
นี่นะกุ้ง
โอ้อะวางให้
ขอบคุณครับ
โอเค
เอามาชิมดีกว่า
ไปชิมเลย
อันนี้นะ นี่
เทมปุระด้ง
เทมปุระด้ง
Wait a minute นะ มีผักชีเหรอ
มีผักชี
หรือว่าขึ้นช่ายหรือว่าอะไรวะ
ขึ้นช่ายขึ้นช่าย
อันนี้รสชาติเหมือนอะไรรู้ไหม
อืมเฮ้ย
ปลาผัดขึ้นช่าย รสชาติเหมือน
อืมอืม
ผัดขึ้นช่าย
เออเออเออ อืมใช่
ใช่เลย
ใช่เลย
ใช่เลยอย่าเรียกคัตสึด้งเอ้ยอย่าเรียกเอบีด้งเทมปุระด้งอย่าเรียกเรียกว่ากุ้งผัด
เอบีแปลว่ากุ้ง
ขึ้นช่ายงงเกินไป
จริงจริงๆแล้วขึ้นช่ายสำ
น้ำมันอร่อย
สำหรับกายขึ้นช่ายโอเค
อร่อยเออแต่
น้ำน้ำมันดี แต่มันหวานนิดนึงว่ะ
อืม
มัน
เขาทำน้ำอร่อยละแต่ตอนนี้กลิ่นขึ้นช่ายด้วยความขึ้นช่ายอ่ะเป็นผักที่มีกลิ่นแรงอยู่แล้วพอเอาเข้าไปใส่เข้าไปอ่ะมันเหมือนแบบ
เออ มันกบมันกบกลิ่นอื่นมันกบกลิ่นอื่น
กบ กบกลิ่นรสชาติของการปรุงแต่อร่อยไหมอร่อยแต่คืองงเกินไปสำหรับคำว่าเทมปุระ
ๆอืม
ด้ง อร่อย
อันนี้ไม่ให้เนาะ
แต่หนูยังไม่ให้อันนี้หนูพูดตรงนะมันมันฉีกไปนิดนึงอ่ะอันนี้คือกินเข้าไปปุ๊บแล้วแบบไม่เดาไม่ออกเลยว่ามันคือเมนูอะไรเนาะมันคือแบบเอ๊ะจะกินปลาผัดขึ้นช่ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม คือ เอาเอาเงินไปสั่งอย่างอื่นดีกว่า
อร่อย
เพราะฉะนั้น
อร่อยแต่งง
อันนี้ ได้ ได้ จานสุดท้ายของเราในวันนี้นะก็คือเนื้อกระเด้าลิ้นนั่นเอง
คือเป็นเมนูเดียวในนี้ที่พูดมาแล้วคือนึกจินตนาการรสชาติไม่ออก
เออซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าถ้าจินตนาการออกแล้วมันจะแบบหึใช่เหรอ
อืม
เออ
โอ้ ไหนดูเนื้อหน่อยนี้ไหน
มีชีสมีเนื้อนี่พริก
ไหนมีพริกไหม
ดูนะเดี๋ยวจะยกขึ้นมานะ
คว่ำไปเลยเหรอโอ
โอ้
้
นี่นะมีพริกมีหอมมีอะไรเยอะแยะมากมายเลย
รสชาติมันจะเป็นยังไงมะ
ไม่รู้เลยเดี๋ยวต้องลอง
คือคือหนูว่างงตั้งแต่เริ่ม
หอม
งงตั้งแต่ยังไม่ได้กิน
หอม
ชี่ ยังไง อืม
ใช่เลย โอ้ คันหัว
อืม
เฮ้ย
ฉันดีใจมาก
โอ้ย
ที่ทิ้งอันนี้ไว้จานสุดท้ายเพราะมันคือไฮไลท์
เออ เอออันนี้ไฮไลท์เลยของแท้
อื
ของแท้
ม กินเข้าไปนะบอกเลย
เฮ้ยใช่เลยอันเนี้ย
รสชาติโอ๊ยรสชาติคือ
อื้อหือ อื้อหือ
ชีส พริกวาซาบิ คือ
อืม
เอามารวมรวมกันอะ มันคือเป็นการกินชีสที่เรารู้สึกไม่เลี่ยนเพราะมันมีความไทยฟิวชั่นความแบบญี่ปุ่น
เออ เผ็ด เหมือนเวลาเรากินอะไรแบบ
ผสม เออ
อะไรแล้วมีลูกโดดอะ
เออ
กัดไปแล้วแบบปื๊ดอย่างเงี้ย
ดี
อันนี้กลมกล่อมมากอะ
อันนี้งง
งง
งงแต่ดีมากมากเอางี้ดีกว่า
ดีมากมากมาก จบเลยอันเนี้ยคือมาที่นี่คือถ้าไม่สั่งนี่คือเสียเสียใจด้วยอะบอกเลยเสีย
จริงนี่คือไฮไลท์ลุงต้องเปลี่ยนเป็น
อื้อหือ
ลุงเคนเนื้อกระเด้าอะไรลิ้นอะไรใช่ไหม
อืม
ลิ้นกระเด้าเนื้ออะไรทั้งอย่างหนึ่งอันนี้อะไรนะ
ลิ้นกระเด้าเนื้อเนี่ยไม่ใช่ละ เนื้อกระเด้าลิ้น
เป็นลุงเคนเนื้อกระเด้าลิ้น
เออใช่เลย
เธอมันคือนามสกุลเขาได้เลยมันแปลกมันไม่มีที่ไหนมันไม่มีใครเหมือน
เออ
และคนมาแล้วคือมันไม่ได้คาดฝันรสชาติเอาไว้เพราะมันไม่รู้มันคือรสชาติอะไรแต่แบบกินเข้าไปแล้วมันแบบอ๋อ
ไม่ ไม่ต้องคาดฝันเลยคือกินเข้าไปแล้วคุณจะมีความสุขขึ้นมาทันทีอ่ะ
ถ้าหมูคือร้อยห้าสิบแต่เราสั่งเนื้อร้อยห้าห้าแต่คนไม่กินเนื้อมาสั่งหมูนะจะบอกต้องกิน
ถ้าเนื้อ อ่า เฮ้ย ดีมันมันดีเลยอ่ะ
พูดมาขนาดนี้ถ้าจะไม่ให้เด็ดมันก็ยังไงอยู่เนาะเราจะให้เด็ดดังๆสำหรับจานลุงเคนอะไรนะเนื้อกระเด้าลิ้น
อือหือ อื้อหือ
ความจำสั้นเนาะเออมาหนึ่งสองสามเด็ด
เด็ด ตัวนี้ดี
โอ้โหบอกเลยว่าวันนี้มาเนี่ยเหนือความคาดหมายตั้งแต่มาถึงจอดรถที่วัด
เออ
ทางเดินมาดูงงง
เออขากลับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่ากลัวอีกรอบนึงเออ
แต่คุ้มค่านะเธอ
คุ้มมาก
มันเหมือนแบบมันเหมือนแบบ เหมือนมากินข้าวบ้านเพื่อนอะบ้านบ้านพี่อะบ้านป้าบ้านแม่อย่างเงี้ย
เออบ้าน บ้านลุงมากินข้าวบ้านลุงแล้วก็แบบก็โทรมาจองก่อนนะเพราะเพราะลุงเคนเนี่ยคือเขาจะต้องโทร
อืม เปิดเป็นรอบ
โทรจองอย่างเดียว
รอบเที่ยงเนี่ยนะเปิดเที่ยงถึงบ่ายสอง
เออแต่ก็ต้องโทรมาจองนะ
จ้ารอบเย็นก็ห้าโมงเย็นปิดหนึ่งทุ่ม
เฮ้ย อันเนี้ยคือเอาจริงๆป่ะควรมาแล้วมาลองเมนูนี้เนื้อกระเด้าลิ้นหรือหมูกระเด้าลิ้นมัน มันใช่เลยอ่ะแล้วในระหว่างที่กินอันเนี้ยเราก็มาเลือกดูว่าเราอยากกินอะไรสำหรับกายนะถ้ากายมานะเนื้อกระเด้าลิ้น
เป็นเมนูลุงเลยแหละ อืม
ผักขมอบชีส
อืม
แล้วก็แกงกะหรี่ จบ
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 ความสุขแล้วนะ
มีความสุขเลย
ราคาแล้วไม่แรงด้วย
ไม่แรงด้วย
มาแล้วคือลุงกับป้าอัธยาศัยดีคุยกันเอา
ตลกตลกอ่ะ
เหมือนไปบ้านพี่บ้านญาติอะนะ
ใช่
อ่ะใครชอบอร่อยเด็ดเข็ดด๋อย อี พี นี้อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะเออ
เออ
นี่เป็นเรื่องสำคัญเลยนะ
จริงครับผม subscribe ด้วยนะฮะ
อ่า มาอุดหนุนคุณลุงกับคุณป้านะ เยอะๆนะจ๊ะ search ไปนะ
เออ
ลุงเคนก็ขึ้นแน่นอนรีวิวเยอะแยะนั่น
เออแค่นั้นเอง
อ่ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย